โอเคครับมาถึงตรงนี้นะครับคลิปนี้นะครับจะไม่ค่อยมีการบรรยายเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศในการแคมปิ้งในป่านะครับเสมือนว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาอยู่กับผมได้มาแคมป์กับผมตอนนี้นะครับถ้าผมไม่พูด ผมก็ได้ยินเสียงนะครับน้ำตกกระทบหินนะครับซึ่งเป็นเสียงที่ไพเราะแล้วก็มีความสุขมากเลยนะครับสำหรับผม มันเป็นเสียงที่ช่วยในการผ่อนคลายนะครับในการทำงานหนักๆของผมมา ทุกวันหยุดนะครับถ้ามีโอกาสผมจะมาแคมปิ้งอย่างนี้ครับเพราะมันเป็นความสุขสำหรับผมเลยครับที่ได้ฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงน้ำตกแล้วก็ฟังเสียงต้นไม้นะครับ มันได้ผ่อนคลายจากการทำงานนะครับผมเพลิดเพลินไปกับผืนป่าด้วยนะครับก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้หรือว่าไม่ชอบนะครับหรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมผมจะเอามาปรับใช้ และเอามาพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปครับ คำโบราณนะครับ ยังใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยนะครับคำว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อน ตอนนี้นะครับ มันเข้ากับผมมากเลย ผมเริ่มง่วงแล้วนะครับ ผมก็จะครับผูกเปลนะครับ ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ ฟังเสียงน้ำตกนะครับ ไหลผ่านกระทบหิน เป็นเสียงบรรเลงนะครับ ให้ธรรมชาติบำบัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ดูอยู่ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผม ถ้าใครนะครับมีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยโปรดอย่าเก็บไว้ในใจนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ